ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วในช่อง ดี ดี Galaxy Phone วันนี้ผมก็จะมาสอนล้างไวรัสนะทุกคน ตัวนี้เป็น oppo เอ สาม หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นไวรัสโฆษณาเด้งขึ้นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาไปโหลดอะไรมา เดี๋ยวผมทำการปิดเน็ตกัน ขั้นตอนแรกทุกคนให้ไปที่การตั้งค่านะ ผมจะเดี๋ยวผมจะสอนลบออก ตั้งค่าอยู่ไหนก็ไม่เจอเนี่ย เออข้างบนนี้ซะ ทุกคนกดไป จะหาคำว่ารายการแอปเนี่ย ค้างแล้วทุกคน โฆษณาเข้ามาอีกแล้ว ตามหารายการแอปพลิเคชันนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเออ ตัวจัดการแอปทุกคน พูดผิด เนี่ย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 แอปปลอม แอปแปลกปลอม แอปเกม แอปอะไรเนี่ย แอปที่เราไม่ได้เคยโหลดอะ แล้วมันเข้ามาเอง เห็นไหมทุกคนเด้งแล้ว โฆษณาเด้งอีกแล้ว เนี่ยไล่ลบ เนี่ยไล่ลบให้หมดเลยทุกคน แอปกล้อง ส่วนมากก็เป็นแอปกล้อง แอปแต่งรูป แอปรูปไม้กวาดอะไรเนี่ยที่ผมเคยเจอนะ อืม แล้วก็อันนี้ด้วย ลูกค้าน่าจะไปโดนโฆษณาล่ะ เหมือนเราไปดู YouTube แล้วมีโฆษณาอะไรเงี้ย เราไปเผลอมือไปโดนดาวน์โหลดเอา หรือว่าโฆษณาในแอปพลิเคชันต่างๆที่มันเด้งขึ้นมา แล้วทุกคนอาจจะเผลอโดนเอา แล้วมันก็เลยดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องเลยเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยรูปหยดน้ำเนี่ยผมเคยเจอ อันนี้ก็สำคัญมาก โหลดมาแล้วเป็นไวรัสโฆษณาเด้งเลยเนี่ย ผมก็จะหาลบให้หมดเลย เป็นเกมเป็นอะไรเนี่ย เคลียร์โหลดให้หมด เนี่ย เราดูก็รู้แล้วทุกคนว่ามันไม่ใช่แอปที่เราดาวน์โหลดมา อ่ะ อันนี้หมดแล้วนะทุกคน น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน ไม่มีละ เดี๋ยวลองเปิดเน็ต เดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ดูทุกคน เดี๋ยวเข้า YouTube ดู YouTube ดูว่ามันจะหายไหม มันจะเด้งขึ้นมาไหม เวลาเราใช้งาน น่าจะหายแล้วนะทุกคน ก็ไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วทุกคน อันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนวิธีการล้างไวรัสก็ง่ายๆ สามารถทำเองที่บ้านได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปลองทำกันได้ครับ ไปแล้ว